เรามาดูเครื่องวัดแรงบีบมือนะครับ เป็นแบบเข็มนะครับ ตัวนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับ หน้าจอยังไม่แกะนะครับ หน้าจอตัวนี้ยังไม่แกะนะครับ เพจตรงนี้ แต่ว่ามันจะมีรอยลอกของ กระเทาะลอกนะครับ ตัวนี้ไม่มีผลต่อการใช้งาน ตัวนี้ก็ปรับระดับ ลักษณะ ของมือของแต่ละคนได้นะครับเนี่ยครับ เราก็ปรับเลือกได้นะครับ วัดความละเอียดได้ตั้งแต่0ถึง100นะครับ0ถึง100นะครับ นี่ สภาพโดยรวมก็โอเคนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้แบบดิจิตอลนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นแบบเข็มนะครับเดี๋ยวลองเทส นี่ พอเรากดนะครับ มันก็จะค้าง นะครับ ค้างเสร็จเราก็จะเริ่มใหม่ เราก็ พลิกเข็มลงมานะครับ นี่ หน้าจอก็ยังไม่ได้แกะนะครับ โอเค ก็จะมีลอกตามนี้นะครับ รอยกระเทาะของสีที่มันกระเทาะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ